เป็นแม่ค้าออนไลน์ง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 สมัครสมาชิก กดสมัครสมาชิก ใส่ชื่อ นามสกุล อีเมล พาสเวิร์ด และเบอร์โทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นจะมี OTP ส่งเข้าไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณ กรอกหมายเลข OTP เพื่อเป็นการยืนยันการสมัครสมาชิก เพียงเท่านี้คุณก็เริ่มต้นการเป็นแม่ค้าออนไลน์ได้แล้วค่ะ เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีสมาชิกของคุณ ไปยังเมนูรายการสินค้า เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ เลือกสินค้าที่คุณถูกใจ เช็คเรทราคาตามตำแหน่งสมาชิกของคุณ ดูจำนวนขั้นต่ำ หรือจะสั่งซื้อสินค้า 1 ชิ้นเพื่อนำไปทดลองใช้ในราคาส่ง 1 ชิ้นต่อ 1 รายการสินค้า อยากได้เรทเพิ่มทำอย่างไร ตามดูได้ในวิดีโอเรทเอาแอปค่ะ กดสั่งซื้อ ใส่ที่อยู่จัดส่ง ชำระเงินผ่าน QR Code Mobile Banking หรือบัตรเครดิต ขั้นตอนที่ 3 การดาวน์โหลดสื่อ เมื่อมีการสั่งซื้อสินค้าหรือกดบุ๊กมาร์ก คุณจะสามารถเข้าดูสื่อโฆษณาของแบรนด์นั้นได้ในหน้าเมนูสื่อโฆษณา เพียงแค่คุณดาวน์โหลดรูปภาพหรือวิดีโอ ก็สามารถนำรูปภาพหรือวิดีโอเหล่านั้นไปโพสต์บนหน้าร้านของคุณได้เลยค่ะ เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ การขายของออนไลน์ของคุณก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากอยากขายเก่งขึ้น เราก็มีคอร์ส training ให้ได้รับชมกัน อย่าลืมเข้าไปพัฒนาตัวเองกันด้วยนะคะ
อยากเปิดร้านค้าบน TikTok ทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับ